หลังไปนั่งดูคลิปดูคอนเทนต์ของผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเป็นพ่อมดแห่งซิลิคอนแวลลีย์
อืม
เป็นคนขายบริษัทให้ Google
อืม
เป็นผู้ร่วมพัฒนาอินเทอร์เน็ตเขามีชื่อว่าจารอนลาเนีย
อืม
แล้วตอนหลังอ่ะเขาเริ่มออกมาเตือนภัย
ครับ
จากโซเชียลมีเดียเยอะเขาใช้คำว่าโซเชียลมีเดียกำลัง manipulate เรา manipulate เขาบอกว่า
ล้างสมองอ่ะ
มันก็ไม่ถึงขั้นล้างนะพี่ดู เนี่ยแต่ว่าเอางี้ปอนให้ปอนให้คำจำกัดความ
ครับ
แล้วเดี๋ยวให้คุณผู้ชมช่วยคิดว่าเป็นคำไทยว่าอะไรดีกว่า
ครับ
เป็นการควบคุมเปลี่ยนแปลงหรือบิดเบือนพฤติกรรมหรือการรับรู้ของคนโดยใช้การหลอกลวงและเล่ห์เหลี่ยมเพื่อให้บรรลุเป้าหมายส่วนตัว
การชักใยอ่ะ
การชักใยของโซเชียลมีเดียดีกว่า
เออ
ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่าโซเชียลมีเดียแต่ละแพลตฟอร์มไม่ว่าคุณจะใช้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
มาดู business model เขานิดนึงว่าเขาได้เงินมายังไงนะคะหนึ่งลูกค้ามาหาเขาช่วยทำให้ส้มตำเจ้าของฉันแบบ
อืม
เป็นที่รักใครๆก็ต้องนึกถึงส้มตำเจ้าฉัน
อืม
บริษัทเหล่านี้ค่ะเขามีเครื่องมือเขาเอาเข้าเครื่องเขาก็ไปทำอยู่ในครัวของเขาออกมาแล้วอร่อยปิ๊งเลยไม่รู้ทำอะไรอยู่ข้างในบ้างใส่อะไรลงไปก็ไม่รู้
อืม อืม
เขาก็จะเริ่ม จัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้อยู่เอ้ามีคนโถมไปซื้อส้มตำเจ้านี้ใหญ่เลยเขาก็เลยได้เงินจากส้มตำเจ้าที่มาจ้างเขาอันนี้คือวิธีการทำเงินทีนี้เนี่ยเราก็มาดูว่าเป้าหมายจริงๆของการที่จะทำให้คุณเป็นแบบที่เขาต้องการ
ครับ
หรือเขาจะบงการชักใยคุณยังไงเนี่ยนะคะเป้าหมายแรกเลยคือถ้าคนถามว่าเอาไหนมีใครที่รู้สึกอย่างไรกับส้มตำกราฟส่วนใหญ่ในโลกจะเป็นอย่างนี้ค่ะเป็น
ครับ
bell curve เนาะ
อืม
ก็คือชอบมากอยู่ฝั่งซ้ายไม่ชอบเลยอยู่ฝั่งขวาแล้วอีกจำนวนมากๆก็ก็โอเค
อืม คนกลางเยอะสุด
กลางๆเยอะเป้าหมายของกระบวนการที่จะจัดการชักใยคุณนะคะคือแบ่งคุณให้ไปออกเป็นสองฟากเลยจะได้จัดการง่ายๆใช่นะคะเช่นคุณอาจจะ
ทำลายทำลายตรงกลางทิ้งไปให้ไม่มี
search เข้าไปว่าส้มตำ
อ่า
เขาก็จะเริ่มใส่คลิปต่อไปให้คุณละปูปลาร้า
อ่า
แล้วคุณกดไม่ชอบเลื่อนซ้ายเขารู้แล้วคุณไม่ชอบส้มตำปูปลาร้าเขาให้คลิปตำไทยใส่ไข่เค็ม
อ๋อ อ่า ตำซั่วเข้ามา
มันจะเริ่มทำให้คุณนะถ้าคุณลอง search อะไรเข้าไปแล้วดูไม่หยุดเลยนะไม่ต้องหยุดเลยนะคุณจะไปจบที่คลิปที่มันดำมืดบอดเช่นตำไทยดีมากตำปูปลาร้ามันเลวร้ายมันทำให้เกิดโรคจากที่คุณเฉยๆกับตำปูปลาร้ากลายเป็นคุณเนี่ยเทิดทูนตำไทยแล้วไปเกลียด ตำปูปลาร้าเขาแยกคุณออกเป็นสองฟากเลย เขาพยายามจะตัดคนที่อยู่ตรงกลางออกให้มากที่สุด
ถ้าส้มตำมันแบ่งเป็นแปดแบบมันอาจจะมีแบบที่คุณชอบสองแบบ
ค่ะ ค่ะ
สามแบบที่เหลือคุณไม่ชอบ
ใช่ อืม
งั้นฉันแบ่งเธอเลยเธอเธอชอบอยู่ฝั่งนี้
ใช่
อยู่อยู่อยู่แก๊งตำตำไทยแต่อยู่แก๊งเกียรติปูปลาร้า
ค่ะ ใช่
คนคนหนึ่งอาจจะอยู่ทั้งสองฝั่งแต่มันจะไม่มีตรงกลางแล้ว
ไม่มีตรงกลางเพื่อที่อะไรเวลายิงแอดปึ๊ก
Ad ของเขาจะแม่นแน่นอนเพราะว่าเขาแบ่งแล้วว่าคุณชอบอันนี้ไม่ชอบอันนั้น
แบ่ง ถูกต้องเวลาที่เขาจะแบ่งคุณเนี่ยเขาต้องใช้เวลาค่อยๆป้อนข้อมูลอันนี้มันไม่ดีอันนี้มันไม่ดีอันนี้มันดีมากเขาต้องให้คุณอยู่กับเขานานๆวิธีการที่เขาจะทำให้คุณอยู่กับเขานานๆเรามาดูกันเขาบอกข้อแรกเลยเขาใช้วิธีการที่เรียกว่าทำให้คนเนี่ย
อืม อืม
ได้รางวัลแบบได้บ้างไม่ได้บ้างเช่นเวลาที่คุณเข้าไปคุณโพสอะไรลงไปเนี่ยมีคนมาไลค์อันนี้รางวัลแล้วนะ
อืม อืม
ส่วนมีคนมากระแนะกระแหนทำศัลยกรรม
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อันเนี้ยก็คือไม่ได้รางวัล
อืม
มันเป็นเหมือนกับการที่ได้รางวัลบ้างไม่ได้รางวัลบ้างแต่สิ่งนี้แหละค่ะมันทำให้เราเสพติด เพราะอะไรคะเพราะว่าเขาไป refer จากการทดลอง ทดลองหนึ่งเอาหนูมาทดลองนะคะว่า
อืม
ถ้าสมมติว่าเราต้องการให้หนูเนี่ยทำอะไรบางอย่างเราแค่ให้รางวัลอ่ะเขาก็เอาหนูมาไว้ในกรงถ้าหนูกดปุ่มนี้ได้ขนม
อืม
ถ้าหนูกดปุ่มนี้ไฟช็อตหนูก็กดแต่ขนม กดแต่ขนมอย่างเดียว
อืม
ทีนี้ลองกดแล้วให้อย่างอื่นที่หนูไม่ชอบบ้างกดแล้วต้องรอนานบ้างไม่ใช่ว่ากดแล้วได้เลยสลับกันไปเรื่อยๆเขาบอกว่ามันจะทำให้พฤติกรรมที่เราต้องการให้เกิดขึ้นเนี่ยอยู่คงทนถาวรมากขึ้น
เออ อันเนี้ยเห็นเป็นรูปธรรมคือ
อืม
Facebook สมัยแรกๆมีแต่ชอบ
ค่ะ
ไม่มี
ไม่มีไม่ชอบ
ไม่มีอันนี้
อืม
พอเริ่มมีอันนี้เอาละเว้ยมันกว่าเดิมเว้ย
ถูกค่ะ
พอเราใส่อันนี้ปั๊บเนี่ยมันเริ่มมีแบบจริงๆคุณไม่ชอบคุณก็เปลี่ยนไปดูอย่างอื่นปอนลงรูปปอนแล้วหมาปอนก็ก็ดีหรือเฉยๆก็ไปไม่ชอบก็เปลี่ยน
อืม ทีนี้เราจะเริ่มสู้ทำไงจะได้อย่างเงี้ย
อ่า
จะสู้เราจะเริ่มมองข้ามไอ้พวกนี้ได้แล้วเพราะฉันต้องการอย่างนี้อย่างนี้
อ่า
ทำให้เราอยู่กับเขานานมากขึ้น
ครับ
ยิ่งอยู่นานเขายิ่งใส่ข้อมูลให้เรามากขึ้นอ่ะอันที่สองสิ่งที่เขาทำให้เราอยู่กับเขาก็คือว่าการกลัวตกเทรนด์
อืม
ดังนั้นหน้าฟีดของเราจะมีเพื่อนไปไหนบ้างเพื่อนกินอะไรบ้าง
มากระตุ้นให้เราทำบ้าง
เพื่อนไปเที่ยวไหนบ้างเราก็จะรู้สึกว่าถ้าเราไม่เป็นอย่างนั้นบ้างเราจะตกเทรนด์
อ่า
อ่าดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะต้องเสพข้อมูลว่าเขาทำอะไรกันบ้าง
ต้องคอยตามดูว่ามันไปถึงไหนแล้ว
ใช่อันนี้ก็จะทำให้เราอยู่กับเขาได้นานมากขึ้นวิธีการต่อไปเนี่ยพี่ดูจำได้ไหมตอนที่มี
อ่า โอเค
Facebook หรือว่าอินเทอร์เน็ตแรกๆเนี่ยเราจิ้มแล้วมันจะเปิดหน้าขึ้นมา
อืม
เดี๋ยวนี้มันไถ
อ่าต่างเหรอมันต่างเหรอ
อ่า วิธีการไถ ต่างค่ะเพราะว่าเวลาที่เราไถไปเนี่ย ไถหนึ่งครั้งเนี่ยมีคอนเทนต์ผ่านตาเราประมาณ สองสาม ครั้งนึกออกไหมคะมันไม่ใช่เป็นเรื่องมันไม่ใช่เป็นหน้าหน้า
อ๋อไม่ใช่เป็นเรื่องอ่าไม่ได้เลือกเป็นอัน
อ่าดังนั้นเนี่ยระหว่างที่มันปุ๊บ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 ขึ้นไปเนี่ยมันทำให้เราพูดง่ายๆว่าไม่มีสติเร็วมากพอที่จะตัดสินใจด้วยตัวเองว่าฉันอยากดูหรือเปล่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหยุดเฮ้ยอันนี้ดูดูดูมันก็ดูไปเรื่อยๆเหมือนกันไหลไหลไปตามตัวไถกับอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือฟีเจอร์เล่นอัตโนมัติเราเข้าไป Facebook เนี่ยสมมติมันมีคลิปเราต้องกดนะแล้วมันถึงจะเล่นสมัยก่อนนะคะ
ครับ
แต่อยู่ๆปุ๊บ Facebook Auto Play พอคุณเปิดหน้า
อ๋อพอเลื่อนมาถึงครับพอตรงกลางจอมันก็เล่นของมันเองเลยอ่า
เล่นเองเลย เล่นเองเลย ซึ่งอันนี้ก็มีเป้าหมายเดียวกันคือทำให้เราไม่มีสติตัดสินใจ
อืม
ว่าตกลงฉันอยากดูไหม
อืม
ก็คือเปิดให้ดูไปเลย แล้วบางทีเรา
เราไม่ได้เลือกเลื่อนมาเจอมันก็เล่นเลย
เรา ปล่อยไหลไปเรื่อยไถไปเรื่อยๆนะคะ
อ่า อ่า
อีกอันหนึ่งก็คือ notification หรือการแจ้งเตือน
ครับ
อ่าอยู่ๆเพื่อนของคุณได้อัพข้อมูลใหม่ที่คุณอาจจะพลาดไปนะ
อืม อืม
หรือว่าทำการทำงานอยู่อะตึ้งขึ้นมา
อืม
เพื่อนของคุณมาไลค์ข้อความของคุณเราก็ต้องเข้าไปดูว่าคนไหน
อืม
คืออยู่เฉยๆก็มาดึงกลับเข้าไปใช้ เป้าหมายคือทำยังไงก็ได้ให้เราไปอยู่กับเขาให้นานที่สุด
ครับ
เพราะเขาจะได้มีเวลาในการ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ชักใย บงการบงการ
บงการพฤติกรรมของเราด้วยการให้ข้อมูลไปเรื่อยๆนะคะ
อ่า
และยังมีอีกนะคะก็คือว่าท้ายที่สุด เขาจะให้ในสิ่งที่เราชอบ เพราะว่าตอนนี้แทบจะทุกแพลตฟอร์มเลยเขาจะเก็บข้อมูล
เก็บข้อมูล
คุณ search อะไรคุณพูดอะไร
อ่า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 
นะพอเก็บข้อมูลปุ๊บเนี่ยเวลาคุณ search อะไรปุ๊บเขาจะเรียงขึ้นมาตามที่ว่าทำยังไงคุณจะอยู่กับเขาได้นานที่สุดคนก็บอกว่าอ๋อใช่สิพี่แก่แล้ว
ครับ
สมัยก่อนพี่ก็ถูกทีวี manipulate แต่สิ่งที่พี่จะบอกก็คือว่าทีวีมันไม่ได้ดูพี่อยู่มันไม่ได้เก็บข้อมูลพี่ค่ะ
อ่าอ่า
แต่แพลตฟอร์มเหล่านี้เก็บข้อมูลคุณทั้งหมด แล้วที่สำคัญเอาไปขายด้วยค่ะ
เออไอ้ไอ้โหดคือเอาไปขายนี่แหละ
ใช่นะคะดังนั้นเนี่ยหลังจากที่บอลฟังคุณเจอรันเรเนียพูดมากๆเนี่ยนะคะ
อ่า
ก็เลยเริ่มเห็นว่าอ๋อเป้าหมายของเขามีแค่นี้เองนะ คือทำให้เราไม่มีสติ
<laughs>
จริงๆพี่ดู
ก็คือคุณจะกลายเป็นพับเพจแหละ
ใช่
สุดท้ายแล้วอ่ะ
ค่ะ
สังเกตไหมทำไมมีคนแบบฉันเต็มเลยทำไมคนแต่ละคนมันควรจะไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันจะต้องมีความแบบ หนึ่งจุดเจ็ด
เออ
หนึ่งจุดแปด อันนี้มีแต่ศูนย์กับหนึ่งอ่ะ
ผมว่าจริงแล้วก็อานุภาพรุนแรงซะด้วย
ใช่
อันนี้ต้องไปพิจารณากันเอาเองว่า คุณควรจะดูแลความเป็นคุณได้ขนาดไหนอย่างไร
ค่ะ ระหว่างที่ไถอยู่อ่ะ แค่ให้นึกว่าไอ้ที่ดูอยู่เนี่ยไม่ได้เลือกเองนะเขาเลือกมาให้
อืม อืม
ให้แบบมีสติตึ้ง
ยังไม่นับเรื่องการ spy ด้วยนะครับก็คือคุณนึกว่าคุณปิดอยู่แล้วเขาฟังคุณอยู่ก็ได้
ใช่ ที่สำคัญเวลาให้ login ด้วยหน้าค่ะ เดี๋ยวนี้จำหน้าได้ด้วยน่ากลัวเข้าไปอีก
อ่า อ่า โอ้เออใช่ใช่ใช่
ค่ะ
นี่คือเนื้อหาที่เอามาฝากกันนะครับลองดูแล้วกันว่าเอ๊ะฉันฉันยังมีความสุขดีหรือฉันกำลังถูกบงการให้มีความสุขดี กันแน่อันนี้เป็นคำถามของตอนนี้ขอบคุณมากครับน้องปอนครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ดู
ขอบคุณครับ
คือปอนอะช่วงหลัง
ให้ฟังอะไร ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นโซเชียลนี่แหละวิไม่มีอะไร ว่าบางทีเนี่ย โซเชียลมันกำลังบงการชีวิตเราแค่นั้นแหละบงการชีวิต เราเราเนี่ยที่เป็นอยู่เนี่ยตอนเนี้ยให้ชอบไม่ชอบให้ ติดใจยังไงทำยังไงอะไรประมาณนั้นแหละเออไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวก็จะลงแล้วมาเปิดให้ฟังกันเฉยๆ ฟังไปด้วยกัน จะได้รู้ว่าเราจะไปอย่าไปติดกับในเรื่องของโซเชียลยังไงแบบไหน แล้วก็มันมันมันลองฟังดูแล้วกัน มันจะค่อยๆเรียนรู้ไปเองว่าจริงๆแล้วเนี่ย บางทีอะโซเชียลมันสามารถทำให้เราแบบเปลี่ยนความคิดได้เลย ในบางเรื่องทั้งๆที่เราอาจจะเคยชอบแบบเนี้ย แต่วันหนึ่งอะเราก็อาจจะแบบ คือเหมือนว่าเราเคยชอบแบบนี้ แต่เราไม่ชอบแบบนี้ แต่วันหนึ่งโซเชียลอาจจะเปลี่ยนให้เราแบบไปชอบในสิ่งที่เราเคยไม่ชอบในสิ่งที่เราเคยชอบ หรืออาจจะ <laughs> ไปชอบในสิ่งที่เราไม่เคยชอบเลยอย่างนี้ ประมาณนั้นก็เลยเออเออก็เออก็เห็นว่าเออดีนะ ก็เลยมามามาเปิดให้ฟังกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ ก็ถึงได้บอกไงว่าเล่นโซเชียลให้มีสตินะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การการแสดงความคิดเห็นเนาะ การแสดงความคิดเห็นในในการเล่นโซเชียลหรืออะไรต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวัง เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันเห็นกันหมดใช่ไหม มันเห็นกันหมดอยู่แล้วอะเห็นไปทั่วอะไรอย่างเงี้ย ก็เวลาจะคอมเมนต์ เวลาจะแสดงความคิดเห็นอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องต้องคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนว่าสิ่งเหล่านั้นถ้ามันออกไปแล้วเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ ก็เลย <laughs> เอาเอามาให้ฟังกันเนาะ เอามาให้ฟังกันว่าเออมันโซเชียลมันทำให้หลายๆอย่างมันเกิดขึ้นได้กับชีวิตเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้และในทางที่แย่ลงได้เหมือนกันนะคะ Hello Em Hi, how are you today? Thank you for come to join my live streaming. Thank you so much นะคะ ก็ไม่มีอะไรหรอกก็มาเนี่ยแหละมาเปิดให้ฟังเนาะ อิทธิพลจากโซเชียลที่มีกับเรา บางทีมันก็เป็นการล้างสมองได้อย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็เราเพราะฉะนั้นเราเวลาเราฟังอะไรเราก็เปิดใจให้กว้าง แล้วก็จะต้องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะฟังในหลาย ๆ ด้านหลาย ๆ มุมนะคะ มันจะทำให้เรามีมุมมอง มีความคิดที่ที่สว่าง แล้วก็ไม่ได้อยู่ในมุมมืดนะคะ ก็ประมาณนั้น วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวไว้ว่างๆมาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณเพื่อนวินะคะ ขอบคุณคนที่อาจจะเข้ามาฟังแป๊บๆ แล้วก็ออกไปนะ แล้วก็ยังไงก็เดี๋ยวมีโอกาสไว้มาคุยกันค่ะ เดี๋ยวอาจจะมีสาระอะไรต่างๆมาเปิดให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ สวัสดีค่ะ